เดินเลยพี่ อ้าวพี่ไปไหนอะ
โอ้ยก็แบงค์บอกว่าไงเดินเลยพี่พี่ก็เดินเลยไง
ผมหมายถึงให้พี่เดินในหมากนี่
พี่เล่นมุกหยอกหยอก
โอ๊ยตลกตลอด
พี่คิงช่วยจัดของหน่อยสิ
โอ้ยที่รักที่รักเห็นไหมพี่เล่นหมากรุกอยู่กับเพื่อนไม่มีเวลาน้องไปจัดก่อนไปนะเฮ้ย ลุก
นั่งอย่างนี้ก็สบายดีอยู่แล้ว
ทำไมแบงค์ไม่เล่นมุกอ่ะพอพี่บอกให้ลุกแบงค์ก็ลุกขึ้นยืนเลยไง
มันซ้ำ
แบงค์ก็ดื้อมุกอย่างนี้ไงถึงไม่ดังอ่ะเขาสักที
โอ้ยถ้าดังแล้วเสียงตารางแบบพี่นะผมไม่ดังหรอก
อุ้ย
หยอกหยอก
พี่แบงค์คะ
อะไรจ๊ะ
ขอโทษนะคะถ้าวันนี้จะด่าผัวสักวันหนึ่งอะค่ะ
ไม่ได้เลยจ้าเต็มที่เต็มที่
ไอ้คิง กูบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วฮะ เพื่อนคนนี้อย่าไปคบ เร็วแบบเนี้ยคบไม่ได้ยังไงฮะวันๆไม่ทำการทำงานดูสิไปนั่งไลฟ์สด ผมดำๆดีๆเนี่ยไม่ทำไปทำสีทองมันบ้าหรือเปล่าไลฟ์สดไปเข้าห้างสรรพสินค้าทาหน้าขาวตาตุงตวงตาตุงตวงรบกวนชาวบ้านอย่าไปคบ
อย่างนี้ต้องลุก
ลุกคาดเหรอแบงค์
ลุกเลยเนี่ย
ลุกไปไหนอะ
จะอยู่ให้เมียพี่ด่าไงล่ะ โอ้โห
เฮ้ยแบงค์เมียมันด่าพี่ไม่ได้ด่าแกนะเว้ย
ไปให้ไวเลยนะ อ้าวลุกสิ
นี่ไงลุก
เองอะลุกขึ้นมา
ไปไหนอะ
ไปเก็บของสิ
เมียดุเนี่ยกินอะไรมาเดี๋ยวฉันจะลุกให้นะ
อารมณ์เสีย